โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะพามา test เสียงนะครับธนูนะครับ อ่า สองคันนะครับ คันหนึ่งเป็นร้อยสามสิบคันหนึ่งเป็นร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยสามสิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ร้อยยี่สิบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ร้อยยี่สิบเซนเนี่ยผมใช้เขานะครับ เบอร์เก้านะครับสามเส้นเลยนะครับ ธนูฟ้าผ่านะ ก็ใช้เป็นสามเส้นไปเลยนะครับ ทบหกนะ ความยาวเขานะที่ mark ไว้ตรงนี้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดห้านะ แล้วก็ขนาดใบที่ผมใช้นะ เป็นใบแข็งนะครับ ใบแข็งใสนะครับ อยู่ราวๆ สิบมิลเลยเหรอเออผมนึกว่าเก้ามิลนะสิบมิลเลยนะ นี่ ถือว่า โอเคเลยนะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นแบบเจาะรูแล้วนะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะ พาทำนะครับ เจาะรูนะครับ อาจจะวุ่นวายกว่าพับ นะครับ เพราะว่าต้องมีการหยอดกาวร้อนนะครับ แล้วก็มีการลนไฟเจาะรูนะครับ แล้วก็ จริงๆ ถ้าเป็นน้องๆหนูๆผมไม่ค่อยแนะนำให้เจาะรูนะ เพราะว่ามันจะอันตรายตรงที่เราใช้กาวร้อนนะครับ กาวอันตรายมากนะครับ ก็พับมัดแบบเดิมได้นะครับ แต่เราไม่ต้องบากก็ได้ เราพับไปเลยก็ได้ หรืออาจจะบากไปเล็กน้อยพอนะครับ ว่าถ้าบากเยอะเดี๋ยวใบมันจะแตกนะครับ ใบมันจะแตกอ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเบอร์เก้าหกเส้นเลยนะ สำหรับคันร้อยยี่นะครับธนูฟ้าผ่าใส่ไปเลยหกเส้นได้นะครับนี่ อันนี้ผมก็ถักเรียบร้อยนะครับ ทั้งรองทั้งถักเลย อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนนะครับ ใบแรก ว่ามันจะว้าวไหมนะครับ หัวขี้ผึ้งนะครับ อ่าโอเคนะ คันร้อยยี่สิบนะใบแรกนะ เดี๋ยวเรามา test เอาร้อยยี่สิบให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ มีสองใบนะครับ อ่ะใบที่หนึ่งนะผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นธนูฟ้าผ่านะ ทั้งคู่เลยนะ ทั้งร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเลยนะครับ อันนี้อ่าโอเค อันนี้ใบร้อยยี่นะครับ อันนี้ผมเป็นเจาะรูหมดเลยนะครับ ทำการเจาะรูหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ไม้หมดนะ ช่วงนี้ ไม้ยังไม่ได้หาเลยนะครับ งบก็หมดนะเออ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะครับ ก็ทยอยเพาะปลาด้วยอะไรด้วยนะ ค่อนข้างยุ่งเลยช่วงนี้ ใครที่จะสั่งใบก็ได้นะ สั่งเป็นงานคันก็ได้ สั่งใบก็พอมีแบ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตมัดแป๊บหนึ่งนะครับ ใบที่สองกับใบแรกเนี่ยเออไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมทำเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง คือเหมือนกันเลยนะครับใบที่หนึ่งกับใบที่สองคือเหมือนกันเลยนะครับ ครู่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเทสเสียงใบที่สองกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใบที่สอง นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ คันร้อยสามสิบเซนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นใบแรกนะร้อยสามสิบเซนนะครับ ระยะเข่านะครับเมื่อกี้เนี่ยยี่สิบสามจุดห้านะครับอันนี้เนี่ยเป็นยี่สิบห้านะครับ ร้อยสามสิบกลายเป็นยี่สิบห้านะ ใบเท่าเดิมเลยสิบมิล เป็นเจาะรูเหมือนกันเลยนะครับ ก็ไหมเบอร์เก้าหกเส้นเหมือนกันเดะนะครับไม่แตกต่างกัน นะแตกต่างกันที่ความยาวเขานะครับเพิ่มมานิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงร้อยสามสิบนะครับ ใบแรกนะ โอเคนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูใบที่สองกันนะครับ สักครู่นะครับผม เรียวๆเลยนะครับไม่ตัดต่อเลย เดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินนะไม่ใช่อะไรหรอก โอเค อ่ะอันนี้เป็นร้อยสามสิบใบที่สองนะครับ เจาะรูทุกอันเลยนะครับผม แต่อันนี้ใบยาวกว่าใบเมื่อกี้นะ อันนี้นี่ก็น่าจะใบที่สองเนี่ย ยาวกว่าใบเมื่อกี้ นะก็เฉลี่ยไปประมาณ ใบนี้เนี่ยก็เหมือนใช้เขาอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามนะครับเพราะว่าใบมันยาวเนาะ ยาวกว่านิดนึง เรามาดูกันว่าเสียงมันจะแตกต่างกันหรือเปล่าเสียงมันจะไวขึ้นนะครับไวขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึง ว่าใบมันยาวกว่านะครับ ลืมลอง ฝั่งนี้ลืมลองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเทสเสียงกันนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน อ่ะก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมร้อนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ